เท้าที่ขยันต้องเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง สวัสดีค่ะ ติ๊กพิริยาพรวันทวงศ์ ติ๊กเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความฝันนะคะ อยากมีความมั่นคงในชีวิต อยากมีสุขภาพที่ดี อยากมีเวลาให้กับครอบครัว อดีตนะคะ ตัวติ๊กเองเป็นคนหนึ่งที่มีความขยันมากๆนะคะ ทำงานประจำหลังเลิกงานก็ยังไปเปิดท้ายขายของนะคะ แล้วก็รับงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานติดสติกเกอร์นะคะ งาน drop จดหมายต่างๆ เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ยังมาขายของตลาดนัด บอกได้เลยว่าวิ่งหนีเทศกิจเนี่ยนับครั้งไม่ถ้วนเลยนะคะ ทำไมถึงเป็นคนที่แบบขยันขนาดนี้ เพราะอย่างที่บอกแหละค่ะว่าด้วยความที่เรานะคะ ไม่เคยเห็นนะคะ พ่อแม่เรานะคะ ที่เขานะคะในวัย หกสิบ สามารถที่จะเกษียณตัวเองได้ เขาก็ยังทำงานอยู่แบบนี้นะคะ เราเลยเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าการที่เราทำงานหนัก การที่เราทำงานเพิ่มตรงเนี้ยมันจะทำให้เรามีเวลา แล้วก็ที่สำคัญคือจะทำให้เราเนี่ยประสบผลสำเร็จเร็วในชีวิตนะคะ ตอนที่เริ่มเก็บเงินได้ระดับหนึ่งนะคะ ก็ตัดสินใจอยากที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็เลยผันตัวเองนะคะ ไปซื้อแฟรนไชส์ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ มาเปิดนะคะ แล้วก็อยากมีเวลาอยู่กับลูกด้วยนะคะ ตอนช่วงแรกบอกได้เลยค่ะว่าเราลงทุนเป็นหลักแสน แล้วก็เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ บอกได้เลยว่าดีมาก มีรายได้เป็นหลักหมื่นนะคะ ต่อวันเลยนะคะ แล้วก็ตัวเราเองนะคะ ก็รู้สึกว่าอาชีพนี่แหละจะเป็นอาชีพที่ทำให้เรานะคะ อยู่กับอาชีพอยู่กับมันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตกับมัน พอหลังจากนั้นนะคะ เราเปิดไปสักพักหนึ่ง เราเริ่มมีคู่แข่ง เราเริ่มมีส่วนแบ่งทางการตลาดจากขายได้หลักหมื่นนะคะ ต่อวันก็เหลือเป็นแค่หลักพันนะคะ ทำให้ตัวติ๊กเองเริ่มเกิดการทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หรือว่าเราเนี่ยขยันผิดที่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็พยายามอีกนะคะ ลองมองหาโอกาสใหม่ๆ สุดท้ายก็เลยมาตัดสินใจนะคะ ทำธุรกิจออกแบบจัดสวน เพราะคิดว่าธุรกิจนี้แหละจะเป็นธุรกิจที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้เจอคนนะคะ ที่เขาประสบผลสำเร็จ คือกลุ่มคนมีตังค์ที่มันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เปิดร้านทำธุรกิจจัดสวนนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ พอเรานะคะเริ่มเปิดธุรกิจจัดสวนในช่วงนั้นนะคะ เป็นช่วงที่น้ำท่วมนะคะ บอกได้เลยว่าโอ้โหธุรกิจเนี่ยเฟื่องฟูมากๆ จากหนึ่งสาขานะคะ กลายเป็นสามสาขานะคะ ทำให้ตัวเราเองเนี่ยแทบจะไม่มีเวลานะคะ เราเป็นสาเหตุหลักของรายได้เนี่ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราคิดว่าการที่เรามีรายได้เยอะๆแบบนี้นะคะ จะทำให้เรามีเวลามากขึ้น แต่ยิ่งทำให้เรานะคะไม่มีเวลา ณ ตอนนั้นนะคะ ก็เริ่มคิดอีกแหละค่ะว่า เอ๊ะ จะทำอะไรเพิ่ม วันนั้นได้มีโอกาสได้ฟังเรื่องราวของธุรกิจ Legacy แล้วได้มีโอกาสนะคะ ฟัง ฟังวิสัยทัศน์จากพี่วัน ทำให้ตัวติ๊กเองมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีธุรกิจแบบนี้ด้วยเหรอ เราไม่ต้องลงทุนนะคะ ลงทุนกับแค่ตัวเราเอง แล้วมันสามารถให้เวลา ให้อิสรภาพ แล้วก็ทำให้สุขภาพเราดีได้ ณ ตอนนั้นนะคะ ก็เริ่มต้นนะคะ ในการที่จะเปิดใจตัวเองนะคะ อยากที่ไปลงมือทำ แต่ ได้มีโอกาสได้ปรึกษานะคะคุณสามีก็คือคุณน้อยได้เล่าเรื่องราวให้เขาฟังแต่ณตอนนั้นเขาไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่ตัวติ๊กเองตัดสินใจนะคะเขาบอกว่าเฮ้ยเรามีร้านสามสาขาตรงนี้แล้วอ่ะมันก็เหนื่อยอยู่แล้วถ้าเราจะไปทำอะไรเพิ่มเราจะไหวเหรอแต่เขาก็ไม่ได้ห้ามแต่ณตอนนั้นตัวติ๊กเองก็มองว่าเฮ้ยถ้าเราลองทำแล้วเราไม่ประสบผลสำเร็จน่ะเราก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมมันก็ไม่สายพอหลังจากตัดสินใจนะคะอุปสรรคของตัวติ๊กเองนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเนี่ยเป็นคนที่เพื่อนน้อยมากๆนะคะตอนที่เริ่มทำเนี่ย คนที่มาแนะนำบอกว่าให้เราเนี่ยเริ่มแนะนำนะคะว่าจะมีแนะนำใครตอนนั้นเรามีเพื่อนแค่อยู่ประมาณสามคนนะคะเราก็เริ่มไปคุยนะคะให้เขาฟังแต่สิ่งที่ตัวติ๊กเองนะคะมีความรู้สึกว่าปัญหาที่แบบชัดเจนสำหรับตัวเองในฐานะที่เราเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะแล้วก็ทำธุรกิจ Legacy มีด้วยกันอยู่สองเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการจัดการบริหารเวลา เรานะคะดูแลสามสาขาเรามีค่า fixed cost ที่เป็นค่าลูกน้องค่าเช่านะคะเดือนหนึ่งนะคะเป็นหลักแสนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้องทำงานเพื่อให้มันมีรายได้ cover ในสิ่งที่เราจะต้องจ่ายถ้าเดือนไหนนะคะที่เราทำงานน้อยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยกระทบกับสิ่งที่เราทำอยู่ณตอนนั้นนะคะเวลาเรามีเคสในการที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเคสเรื่องของการไปช่วยทีมเรื่องของการสปอนเซอร์เราต้องจัดเวลาแบบเยอะมากๆเลยนะคะเคสในเรื่องของที่เราจะต้องออกไปทำเนื้องานนะคะพาทีมนะคะเข้างานต่างๆหรือแม้กระทั่งการเรียนรู้อยู่ใน Academy นะคะที่เข้าใจเลยค่ะว่าหลายๆคนนะคะที่เขาเนี่ยเข้ามาในธุรกิจ Legacy แล้วเขารู้สึกว่าเนี่ยเขาอะทำสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหรือแม้กระทั่งปีหนึ่งแล้วทำไมเขายังไม่ประสบผลสำเร็จวันนี้นะคะการที่เราจะประสบผลสำเร็จ เราไม่ได้วัดว่าใครเนี่ยทำนานนะคะมากกว่ากันแต่การประสบผลสำเร็จขึ้นอยู่กับอัตราการเปลี่ยนแปลงวันนี้ใครที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วมากกว่านะคะและออกไปลงมือทำได้มากกว่าคนนั้นล่ะค่ะจะเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จตัวติ๊กเองนะคะก็เริ่มคุยกับคุณน้อยนะคะว่าถ้าธุรกิจ Legacy เนี่ยมันดีเพิ่มมากขึ้นนะคะตัวติ๊กเองนะคะจะเริ่มปิดร้านจัดสวนนะคะจนปัจจุบันนี้นะคะก็คือจากที่เรามีทั้งหมดสามสาขานะคะตอนนี้ก็เหลือแค่หนึ่งสาขาจาก Legacy เป็นแค่อาชีพเสริมปัจจุบันนะคะ Legacy กลายเป็นอาชีพหลักให้กับครอบครัวเราอย่างที่สองปัญหาที่เจอก็คือเรื่องของธรรมชาติของธุรกิจ การทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ การที่ไม่มีลูกค้าการที่เรานะคะไม่มีเงินค่าเช่าค่าลูกน้องหรือแม้กระทั่งคนเข้าร้านเราน้อยนั่นคือธรรมชาติของธุรกิจ ในสิ่งที่เราทำอยู่แต่ในธุรกิจ Legacy สิ่งที่เราเจอคือนัดแล้วไม่มามาแล้วไม่ฟังฟังแล้วไม่ทำทำแล้วไม่ทนสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราคือมนุษย์คนหนึ่งค่ะเรามีนอยไหมเรามีท้อไหมเรามีเหนื่อยไหมมีค่ะตัวติ๊กเองเคยเหนื่อยเคยท้อแล้วเคยอยากเลิก ทุกๆ ครั้งนะคะ เวลาตัวเองเนี่ยอยากเลิกนะคะ ก็จะถามตัวเองไป เพราะว่าด้วยความที่เราไม่อยากที่จะทำอาชีพเดียวอยู่แล้ว เราก็คุยกับตัวเองนะคะว่าแล้วเราจะทำอาชีพอะไร เรานั่งคุยกับตัวเองนะคะว่าเราจะทำอาชีพนั้นอาชีพนี้นะคะ เริ่มเขียนออกมา สุดท้ายทุกอาชีพที่เรานะเขียนออกมา เราก็ยังเป็นสาเหตุหลักของรายได้อยู่ดี แล้วที่สำคัญที่สุดคืออาชีพอื่นนะคะ เราเนี่ยเสียเวลาแน่นอนนะคะ อย่างที่สองเราเสียเงิน เงินที่เราไปลงทุนมันอาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของเรา ถ้าเราไปลงทุนแล้วเกิดเราเจ๊ง สิ่งที่เกิดขึ้นเราอาจจะไม่มีโอกาสในการที่จะมาตั้งตัวได้แบบปัจจุบันได้เลย แต่ในธุรกิจ Legacy เสียเวลาไหม มันก็เสียเวลาค่ะ ต่อให้เราไม่ทำอะไรมันก็เสียเวลาอยู่แล้ว แล้วเสียเงินไหม เงินในที่นี้ในมุมของตัวติ๊กเองนะคะ ต่อให้วันนี้ เงินที่ติ๊กลงทุนกับ Legacy ก็คือการซื้อสินค้ามาใช้ ไม่ซื้อสินค้า Legacy ก็ต้องไปซื้อสินค้ายี่ห้ออื่นในการดูแลสุขภาพตัวเองอยู่แล้วทำให้ตัวติ๊กเองมีความรู้สึกว่า เฮ้ย วันนี้ สุดท้ายแล้วธุรกิจที่มันง่ายที่สุดสำหรับตัวเองก็คือธุรกิจ Legacy ก็สปอนเซอร์ตัวเองกลับมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ไม่เคยมีคำว่าท้อเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะเราเลือกแล้วว่า Legacy มันคืออาชีพที่เรานะคะจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตอนที่ตัวติ๊กเองนะคะ เริ่มทำธุรกิจนะคะ สิ่งที่ประทับใจมากๆคือเรานะคะมีความสุขระหว่างทาง เราเจอคนที่เขาอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ บางคนทำงานประจำเขาก็เหนื่อยกับงานประจำอยู่แล้ว แต่พอเขาเห็นโอกาส Legacy เราไปช่วยให้เขาประสบผลสำเร็จนะคะ เขามีโอกาสในการซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่นะคะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น เรามีสังคมนะคะของคนที่เขาอยากประสบผลสำเร็จเข้ามาเยอะแยะมากมาย มันทำให้ตัวติ๊กเองมีความรู้สึกว่าในธุรกิจจัดสวนนะคะ ต่อให้เราเนี่ยอยากจะบอกเขานะคะว่าเนี่ยทำธุรกิจจัดสวนเนี่ยรายได้ดีมาก แต่เราไม่สามารถที่จะไปถ่ายทอดงานแบบนี้ให้เขา เพราะไม่งั้นนะคะ เขาก็จะเป็นคู่แข่งเราในอนาคต แต่ในธุรกิจ Legacy นะคะ มันคือการแบ่งปัน มันคือทีม มันคือการช่วยเหลือกัน มันทำให้เราเห็นรอยยิ้ม มันทำให้เราเห็นความสุขระหว่างทาง ตลอดเส้นทางเดินนะคะ นอกจากเรื่องของสุขภาพ เรื่องของเวลา และก็เรื่องของเงิน ตัวติ๊กเองนะคะ รู้สึกว่าเงินที่เราได้ตรงนี้เราได้ทำตามความฝันของเรานะคะ ติ๊กก็ได้มีโอกาสนะคะ ไปสร้างบ้านที่ศรีสะเกษแล้วนำเงินก้อนหนึ่งนะคะ ก็คือเอามาใช้จ่ายนะคะ ในการชำระหนี้ต่างๆ มันทำให้เรามีอิสรภาพในเรื่องของตรงด้านการเงินเนี่ยดีมากๆ แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ นอกจากเรื่องเงินที่เราได้ตรงนี้แล้ว ตัวติ๊กเองนะคะ ในฐานะของแม่คนหนึ่งนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยมีลูกนะคะ ในวัยรุ่นอายุสิบหก ตัวอย่างที่ดีนะคะ มีค่ากว่าคำสอนบางครั้งการที่เราจะสอนเด็กวัยรุ่นหนึ่งคนนะคะ เราก็อาจจะไม่สามารถสอนเขาด้วยคำพูด แต่สิ่งหนึ่งตลอดเส้นทางเดินของการทำธุรกิจนะคะ จากการที่เราโดนหล่อหลอมในเรื่องของทักษะแนวคิดต่างๆ เขาเนี่ยมีโอกาสได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเรา เราได้มีโอกาสหยิบยื่นหนังสือให้เขาอ่าน มันทำให้เด็กคนหนึ่งนะคะ มีวิสัยทัศน์ที่มากยิ่งขึ้น แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ ปัจจุบันเนี่ยน้องก็ไปเรียนอยู่ที่อเมริกานะคะ ไปเรียนแลกเปลี่ยนอยู่ มันทำให้ตัวเขาเองนะคะ เป็นเด็กคนหนึ่งที่ หาเป้าหมายในตัวเองนะคะที่แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นคนที่มีทัศนคติค่อนข้างดีมากๆนะคะก็เลยทำให้ตัวติ๊กเองมีความรู้สึกว่านี่แหละคือผลพลอยได้นอกจากเรานะคะที่เรามองว่าเราเนี่ยประสบผลสำเร็จแล้วเรายังสามารถแบ่งปันให้กับคนที่เรารักได้แล้วสามารถแบ่งปันนะคะสุขภาพดีหรือแม้กระทั่งเรื่องของรายได้ให้คนรอบข้างได้นอกจากนี้นะคะสำหรับตัวติ๊กเองติ๊กมองว่าณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่รู้ว่าใครจะมีโอกาสนะคะได้ฟังเรื่องราวของ Legacy นะคะมีคนอาจจะมาเอาเรื่องราวของ Legacy ไปพูดให้คุณฟังว่า Legacy มันดียังไงนะคะวันนี้ติ๊กอยากให้ทุกคนนะคะอย่าด่วนปฏิเสธในสิ่งที่เรายังไม่รู้เพราะเราอาจกำลังมองหามันอยู่ทั้งชีวิตติ๊กขอบคุณตัวเองนะคะวันนั้นนะคะที่ระหว่างโอกาสกับอากาศนะคะตัวเองเลือกที่จะ เลือกโอกาสเพราะว่ามันเป็นจิ๊กซอว์นะชิ้นสุดท้ายในชีวิตที่ติ๊กพยายามหามาตลอดทั้งชีวิตนะคะแต่เรามาเจอในธุรกิจ Legacy วันนี้ Legacy อาจจะไม่ใช่บริษัทที่ดีที่สุดแต่ Legacy เป็นบริษัทที่มีข้อเสียน้อยที่สุดขอบคุณตัวเองที่เลือก Legacy เป็นอาชีพและทำให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณค่ะ